สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Limited Card นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำ การ์ดน่าสะสมอีกหนึ่งใบนะครับ ที่ราคาไม่ได้แรงมากนะ ก็จะเป็นการ์ดโลโก้สโมสร Leicester City นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นของ Topps ของอาทาง Match Attax นะ เป็นลายพรีเมียร์ลีกนะสะท้อนค่อนข้างสวยนะครับ ความพิเศษของการ์ดนี้คืออะไรไม่ได้มีคำว่า Limited หรือมีคำอะไรนะครับ แต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้การ์ดใบนี้เป็นที่ตามหากันนะ ก็คือ เลสเตอร์เนี่ยเขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่าลืมนะครับ แล้วเขาก็ได้อยู่ในปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก นะครับ โดยการ์ดโลโก้ใบนี้ของ Match Attax เนี่ยเขาเป็น สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก Record นะครับ Leicester City นะ อันดับในลีกนะครับ อันดับหนึ่งนะ แปดสิบเอ็ด point นะครับ top score คือเจมี่วาร์ดี้นะครับ อ๋อคือ top score นี่ก็คือหมายถึงว่าคะแนนสูงสุดของเขาก็คือ แปดสิบเอ็ด คะแนนที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ แล้วก็เจมี่วาร์ดี้เนี่ยก็คือเป็นดาวซัลโวเนาะอ่ายี่สิบสี่ ประตูเนาะ แล้วก็ในส่วนของ อ่า top assist ก็จะเป็นของริยาดมาเลสนี่ แล้วก็ best score นะครับ ก็จะเป็น สี่ศูนย์ นะครับ เป็นอ่าเลสเตอร์ซิตี้ชนะสวอนซีซิตี้นะ นี่ ถึงบอกครับ มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เลสเตอร์จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ฉะนั้นใบนี้ ไม่ว่าจะ ผ่านไปอีกกี่ปีก็จะมีแค่ใบนี้ใบเดียวนะครับ ที่เป็น record ของเลสเตอร์ ฉะนั้นสาวกเลสเตอร์ควรเก็บไว้นะครับ คนไทยควรเก็บไว้นะใบนี้ นี่ ไม่น่าเกลียดนะครับ goal score นี่น่าจะเป็นอ่าที่ หกสิบแปดเนี่ยน่าจะเป็นอ่าในส่วนของที่ สโมสรยิงได้นะ คิดว่านี้นะ โอเค สวยงามนะใบนี้ คือคือตัวโลโก้ตัวเนี้ยเขาก็ทำออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะ แต่โลโก้ของเลสเตอร์ตัวนี้ก็อาถือว่าสวยแล้วล่ะ น่าเก็บระดับหนึ่ง แล้วก็ ในส่วนของนี่ ที่เป็น record ด้านหลังนี่ก็คือแบบ เด็ดสุดอะไม่มีทางมีอีกแล้วอะเอาง่ายๆ โอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากนะ ผ่านมาก็จะเป็นอะไร เชลซี แมนยู ลิเวอร์พูล อ่า แมนซิตี้ จะวนกันอยู่แค่นี้ละ เผลอๆต่อไปอาจจะเหลือแต่แมนซิตี้ก็ได้นะฮะ โอกาสที่ทีมแบบอ่า น้องใหม่จะขึ้นมาแทรกเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ลองคิดภาพนะ ถ้าโลโก้ใบนี้นะ ได้ลายเซ็นของเจมี่วาร์ดี้นะ เซ็นหน่อยนะ โอ้โห โคตรเจ๋งอะ่ะ แล้วไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันเลสเตอร์เขามาอุ่นเครื่องที่ประเทศไทยบ่อยอยู่แล้ว ถ้าเกิด การ์ดใบนี้นะ ได้ลายเซ็นของวาร์ดี้นะ ผมว่าโคตรเจ๋งอะ่ะ เซ็นมาเลย ตรงข้างจิ้งจอกเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำการ์ดประมาณนี้นะครับ อย่าลืมไปหาเก็บกันนะครับ สวัสดีครับ